ก็ในการเติบโตครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเติบโตทั้งตัวนุ่นกับแพรวาด้วยแล้วก็ในวรางปางด้วยนะคะก็ทั้งเรื่องแบบว่าการทำงานหรือว่าเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุก
อืม อืม
อืม
คนแบบรอชมในการเติบโตของตัวละครด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ความสัมพันธ์หรือว่าความซับซ้อนเนี่ยมันจะยุ่งเหยิงขนาดไหน
อืมอย่างบทของเรายากมันยากเพิ่มมากขึ้นไหม
โอ้สำหรับหนู
เพราะต้องโตเป็นผู้ใหญ่
ต้องโตขึ้นเออ
หนูบอกเลยว่าของหนูอะตอนภาคหนึ่งคือได้รับบทที่ค่อนข้างจะ
เจียมเจียมน่ารัก
ใช่มีแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลยค่ะแต่ว่าพอพอโตขึ้นเราก็มีอารมณ์ของความเป็นผู้ใหญ่มีความอารมณ์ของ
อืม
คนปกติเยอะขึ้นมีความรักโลภโกรธหลงใดๆ
เออ
มันก็เลยเหมือนกับหนูรับบทหนักในการที่ต้องแบบว่าเอ่อเติบโตขึ้นมาเยอะเลยค่ะแบบก้าวกระโดดเลยแล้วก็จริงๆก็มีความเครียดกดดันบ้างแต่ว่าเอ่อพอหนูก็ได้ไปเวิร์กช็อปกับครูต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตามที่บอกก็รู้สึกว่าดีขึ้นเราผ่อนคลายในการแบบได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างค่ะเออว่าแบบว่าบางอย่างเราปล่อยวางไปเลย
อ่า อืม
อืม
อืมประมาณนั้นค่ะก็ทำให้ทำได้ดีขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็ประมาณนั้นค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานหลังจากจบ
ภาคแรกมา
ภาคแรกไปแล้วมันจะมันทำให้เราง่ายขึ้นภายในการทำงานภาคภาคนี้
ในการทำงาน
จริงๆถ้าสำหรับหนูเลยนะคะภาคแรกรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่านี้เลยค่ะหนูหนูมาเจอเหมือนแบบว่าแบบพลิกไปเลยเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืม อืม
รู้สึกเรียนรู้ใหม่หมดเลยค่ะก็รู้สึกโตขึ้นเลยค่ะอืมแล้วหลังหลังจากที่หนูไปเรียนรู้ที่จะปลดล็อกและปล่อยวางอ่ะ
อืม อืม
มันก็ทำให้เออเราจะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นได้ในอนาคต
อืมมัน
ค่ะสำหรับนุ่นก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะจากซีรีส์เอ่อซีซั่นหนึ่งเสร็จจริงๆชีวิตเปลี่ยนไปหลายๆอย่างเลยเช่นแบบงานเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็ได้ความรักจากทุกคนเยอะขึ้นแน่นอนแล้วก็ได้รับความคาดหวังแล้วก็ความกดดันมากขึ้นหนูเลยรู้สึกว่าหนูสำหรับเอ่อซีซั่นสองซีซั่นสองที่มันยากขึ้นก็คือหนูอยากให้ตัวหนูเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นอยากให้ทุกคนเห็นว่าหนูเก่งขึ้นอะไรค่ะหนูก็เลยแบบค่อนข้างจะทำการบ้านอย่างหนักเอ่อ ซึ่งตอนที่ถ่ายซีซั่นสองอะค่ะเราก็มีทั้งเอ่อซีรีส์ที่เอ่อกองอื่นด้วยแล้วก็มีงานของแบบว่าศิลปินเราก็ต้องซ้อมเพลงอันเนี้ยมันจะหนักตรงนี้มากขึ้น
อืม
มันจะเป็นเรื่องยากของเวลาที่แบบหนูต้องซ้อมหรือว่าต้องมาทบทวนบทอะไรแบบนี้มากกว่า
อืม
อืมกับงานในวงการบันเทิงไม่ใช่แค่นักแสดงยังมีการรับบทเป็นแบบศิลปินร้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพลงอะไร
ศิลปินด้วย
คอสมอสไง
เออด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยากไหมกับการต้องทำงานหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยในในบริบท
ใช่ จริงๆสำหรับหนูถามว่ายากไหมแต่ยากค่ะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่หนูเลือกแล้วก็หนูทำแล้วหนูมีความสุขหนูเลยแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบว่าฝึกฝนแล้วก็เราต้องแบบว่าอดทนแล้วก็ให้มันแบบว่าทำให้แบบดีทุกอย่างที่เราได้รับโอกาสมาแบบว่าทำแบบทุกอย่างให้มันแบบดีที่สุด
อืม อืม อืม
ถ้าในบริบทของการเป็นนักร้องกับการเป็นนักแสดงมันเสริมกันไหมฮะกับการทำงาน
คือมันจะมีมันจะมีอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันค่ะที่แบบเราบินกลับมาไป T-Pop Stage
อ่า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 
แล้วก็มาเอ่อพี่ว้ากพี่ว้ากเสร็จปั๊บถ่ายถ่ายตอนจบใช่ไหมคะแล้วก็ไปเต้นอีกเต้นแบบเสร็จปั๊บไปถ่ายนมจืดอีกเรื่องนึง
อ่ะ ไปซ้อมเออเออเออ <laughs>
แล้วตอนนั้นหนูอยู่บนเครื่องบินแล้วหนูแบบฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ
อ่ะมีครับมีการถามตัวเองเหมือนกัน
ยังงงอยู่
ใช่ค่ะงงเป็น feel นั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสลับบทบาททุกวันเลยค่ะจนตอนหนูก็รู้สึกว่าเออร่างกายเราก็งงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ค่ะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆก็รู้สึกเออมันก็สนุกดีค่ะแล้วก็เออแต่ละบทบาทก็คือมันไม่เหมือนกัน
อืม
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 แบบเออรู้สึกว่าไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่สำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่ามันฝึกความรับผิดชอบเหมือน
อืม
อืม
อืมใช่ค่ะ
ว่าความผิดชอบ
อืม
มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราต้องทำงานกับคนอื่นแบบว่าทำงานแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยแบบว่าต้องจัดแจงว่าตรงนี้เราต้องอย่างนี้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 ก็เลยทำรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นในด้านความคิดในการทำงานด้วยในการรับผิดชอบด้วยก็รู้สึกว่า
อ่า อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ตัวเองได้รับก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คิดถูกที่ว่าอยู่ในวงการนี้แล้วก็มีความสุขกับงานที่ทำค่ะ
อ่าตอนนี้ชินหรือยังกับ
อืม
จริงๆหนูก็
คือมันมันเป็นอาชีพที่แบบว่าตื่นมาปุ๊บเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะแบบ
อ่า
อ่า
ทุกทุกวันคือไม่เหมือนกันเรา
อืมอืมอืม
ก็ตื่นเต้นดีค่ะรู้สึกตื่นเต้นดีสนุก
<laughs> ท้าทายในแต่ละวันเนาะ
มัน
ใช่ใช่แต่ว่า
มันขึ้น roller coaster
คือสู้ไปวันเป็น feel
สำหรับของหนูแบบว่าก็มีความสุขที่ได้ทำ
อ๋อ ใช่ใช่แล้วก็เออหนูคือจริงๆหนูเรียนด้วยค่ะตอนนี้
อืม
อืมอืม
เหมือนแบบมันมันสลับไปเรียนอีกด้วย
โอ
ค่ะก็เลยแบ้บว่าเป็นงงแต่ว่าสนุกค่ะสนุก
อืม อืม
ใช่ค่ะ
การมีโอกาสได้บินไปเจอแฟนคลับต่างประเทศเป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
โอ้มีความสุขมากค่ะคือเอ่ออย่างมีครั้งหนึ่งหนูไปแล้วแฟนคลับเขาเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์ทุกประเทศค่ะเป็น feel แบบว่าร้องเพลงแต่เหมือนมีที่หนึ่งเขาทำคลิปมาให้แบบ
อืม
แบบประทับใจมากเลยค่ะแล้วหนูหนูดูแล้วหนูก็กลับมาดูที่บ้านอีกรู้สึกแบบเออ
อืม
รู้สึกดีใจแล้วก็จริงๆ appreciate มากค่ะที่เอ่อมีคนมารักเราแล้วก็
อืม
support ที่เป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึก อยากเก็บทุก moment ไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนู
หลังจากนี้จะต้องแบบ บินไปหาแฟนๆอะไรอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจที่จะได้กลับไปหาแฟนๆอีกครั้งจริงๆที่ผ่านมารู้สึกแบบว่า happy กับทุกประเทศมากเหมือนได้แบบว่าไปประเทศเขาได้ไปเรียนรู้ด้วยแล้วก็ไปดูวัฒนธรรมอะไรด้วยเพราะว่าแต่ละประเทศที่เราไปเราก็จะได้แบบว่าเอ่อแสดงของวัฒนธรรมบ้านเขาด้วยก็รู้สึกแบบว่า
เออ เออ
ตื่นเต้นค่ะที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้การตอบรับแฟนๆอบอุ่นมากๆแต่ละประเทศที่ไปคือแฟนๆทุกคนแบบน่ารักแล้วก็
อืม
ต้อนรับอบอุ่นแล้วก็ส่งกลับอย่างอบอุ่นหนูรู้สึกว่า เอ่อการกลับไปใหม่ครั้งนี้หนูรู้สึกว่า จะแบบว่า พัฒนาตัวเองมากกว่าให้ทุกคนได้แบบได้รับสิ่งใหม่
อืมมันเหมือนได้รับพลัง
อื
เออเรารู้สึกยังไงเวลาเขาเรียนรู้พยายามเรียนรู้ความเป็นไทยเพื่อจะเข้าถึงตัวพวกเราให้ได้เลยเข้าถึงตัวเราให้ได้
ม
ๆหนู happy มากๆแบบว่า
อืม
หมายถึงเรียนรู้
แบบว่าเรียนรู้ความเป็นไทย
หมายถึงตัวเขาตัวตัว
ความเป็น
กับ
เขาเรียน
ไทย
เรา
รู้เพื่อจะเพื่อจะเข้าถึงเราให้ได้เช่นการพูดภาษา
การพูดไทย
โอ
ไทย้อะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกปลื้มมากเลยค่ะแบบว่าเราอะเคยไปสอนเด็กๆที่
อืม
ไปสอนเด็กๆเต้นที่เอ่อต่างประเทศค่ะแล้วเขาอะเขียนจดหมายมาให้เป็นภาษาไทย
เออ
อ๋อ
ใช่น่ารักมาก
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่หนูแบบ เรื่องที่หนูแบบว่ามีความสุขมากค่ะรู้สึกปลื้มปิ่มรู้สึกว่าเอ่อทุกๆคนเขาพยายามที่จะสื่อสารภาษาไทยกับเรา
ใช
อืม
เราก็แบบเฮ้ยคือรักเขา
่
เป็น feel นี้
ตอนแบบ แบบว่าแฟนคลับต่างประเทศอะค่ะเขาก็จะส่งจดหมายมาเขาก็พยายามเขียนภาษาไทยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันทำให้หนูเห็นแบบว่าเอ้ยเห็นแบบความพยายามที่เขาจะพูดสื่อสารกับเราแล้วหนูรู้สึกแบบว่าเวลาอ่านจดหมายรู้สึก happy ได้ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆอยากจะแบบว่า
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ มีกำลังใจ
love you นะถ้ามีโอกาสอยากจะไปหาทุกคนแบบทั่วโลกเลยจริง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
สุดท้ายฝากหน่อยซีรีส์ของเราที่สุด
ฝาก
อืมสำหรับพี่ว้าก Special อี พี นะคะ บอกเลยว่า Oh my god บอกเลยว่า Oh my god ครบรสครบรสสุดๆ แล้วก็ถ้าดูแล้วทุกคนจะอึ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็
ๆใช่
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ต้องจับตารอ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะทั้งพี่ทีมงานตัวนักแสดงเองหรือว่าทีมเบื้องหลังทุกคนค่ะตั้งใจมากๆนะคะก็สามารถรับชมได้ที่อมรินทร์นะคะสี่ทุ่มสี่สิบห้าหรือว่าดูแบบ uncut นะคะใน วี ที วี สี่ทุ่มสี่สิบห้าเช่นเดียวกันค่ะยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ